เคยเป็นกันไหมคะ ที่เห็นเพื่อนเสียใจ แต่เรากลับไม่กล้าทำอะไรเลย เพราะไม่รู้ว่าพูดหรือทำอะไรไปแล้วเพื่อนจะเสียใจเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ชีวิตคนเรานะคะ มันคงมีช่วงที่หม่นหมอง ผิดหวัง หรือเสียใจกันบ้าง บอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน และเราอาจจะต้องได้อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องนั่งมองเพื่อน หรือคนรอบตัวนั่งร้องไห้ หรือนั่งเหม่อ เพราะกำลังพบเจอเรื่องราวที่ทำให้เสียใจ สำหรับตัวเราแล้วนะคะ บางครั้งเนี่ยมันก็เหมือนแบงค์ไปเลย เพราะกลัวว่าคำพูดบางคำพูดอาจจะทำให้คนที่ได้ฟังเสียใจเพิ่มขึ้น แต่สำหรับการพูดปลอบใจนั้นมีการศึกษาวิจัยในต่างประเทศมาอย่างยาวนานแล้ว และพบว่าการปลอบใจที่ดีไม่ได้มีแค่คำพูด แต่ยังมีเรื่องของภาษากายและน้ำเสียงประกอบด้วย ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของการสื่อสารที่ต้องมีทั้งเนื้อหาและบริบทแวดล้อมที่ต่างกัน โดยในการสื่อสาร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น ตัวคำพูดเนี่ยนะคะ จะมีผลเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ คือบริบทอื่นๆ ทั้งภาษากาย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโทนเสียงอีก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสำคัญต่อความรู้สึกของผู้ฟังมากกว่าคำพูด และในช่วงเวลาแบบนี้สิ่งที่สำคัญกว่าคือการฟัง โดยวิธีการฟังอย่างมีประสิทธิภาพมี สาม ข้อด้วยกัน คือ หนึ่ง ภาษากายคือสิ่งที่สำคัญ จงละสายตาออกจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือสิ่งอื่นๆ แล้วหันมามองอีกฝ่ายอย่างตั้งใจ สอง ตั้งใจฟังสิ่งที่อีกฝ่ายพูด พร้อมทำความเข้าใจด้วยการพยักหน้า หรือทำให้อีกฝ่ายรับรู้ว่าเรากำลังตั้งใจฟัง สาม พูดทบทวนสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการสื่อ เพื่อเป็นการประมวลผลความเข้าใจของเรา และทำให้อีกฝ่ายรับรู้ว่าเราตีความสิ่งที่เขาต้องการสื่ออย่างไร แล้วนอกจากนี้ยังมีวิธีอื่นๆที่สามารถทำเพื่อช่วยปลอบเพื่อนได้อีก ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเติมพลังบวก ให้คำปรึกษาด้วยการมองโลกในแง่บวก พูดคุยให้เพื่อนสบายใจ ทำให้จิตใจไม่ฟุ้งซ่าน พยายามอย่าให้เพื่อนจมดิ่งไปกับความรู้สึกที่แย่ แต่ให้พลิกมุมมองในแง่ร้าย ประสบการณ์ร้ายๆที่เธอต้องเจอ ให้กลับมามองในแง่ดีได้อีกครั้ง ลองเปรียบชีวิตเหมือนกับการผจญภัย ถ้าเรายังต่อสู้แม้จะเจอเรื่องราวเลวร้าย อาจทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจว่าเรื่องราวที่ดีเป็นอย่างไร หรือพาออกไปเปิดหูเปิดตา เที่ยว หาของอร่อยกินก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางที่ช่วยเยียวยาความเศร้าลงไปได้บ้าง ทำให้เขารู้ว่าเรา standby รอเคียงข้างเสมอ คอย support เขาอยู่ มีอะไรให้ช่วยก็บอกได้ ไม่ว่าจะเป็นการจัดแจงในธุระเรื่องต่างๆ ในเวลาที่จิตใจของเพื่อนเราไม่อยู่กับเนื้อกับตัว หรือมีอาการเหม่อลอยบ่อยๆ เราก็ควรเข้าไปอยู่ใกล้ๆ เพื่อช่วยเยียวยาจิตใจให้กับเพื่อนของเรา เพราะบางครั้งเวลาเศร้าเพียงแค่เรานั่งเงียบๆอยู่ข้างๆเขา หรือจับมือเขาก็ทำให้เขารับรู้ถึงกำลังใจของเรา อาจจะเป็นสิ่งที่ดีแบบไม่ต้องพูดกัน แค่มองตาก็เข้าใจได้ แบบนี้จะช่วยให้เพื่อนรู้สึกดีขึ้นได้เหมือนกัน การกอดในช่วงเวลาที่เพื่อนร้องไห้อย่างหนัก เราสามารถใช้การกอดเพื่อให้กำลังใจ ทำให้เขารู้สึกเย็นลงโดยไม่ต้องพูดอะไร ทำให้รู้สึกว่าเธอไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวนะ เธอยังมีเราอยู่ข้างๆเสมอ บอกให้เพื่อนรักตัวเอง คำพูดต่างๆไม่ว่าจะเป็นคำปลอบใจหรือการให้กำลังใจนั้นเป็นยาชั้นดีที่จะช่วยทำให้เพื่อนของเราค่อยๆคลายจากความเศร้าแล้วกลับมาสดใสได้เหมือนเดิม โดยเราควรพูดให้เพื่อนของเราหันกลับมารักตัวเองให้มากๆ ไม่ปล่อยให้โทรม ควรกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ และไม่ทำให้สุขภาพย่ำแย่ตามจิตใจ ในช่วงแรกเราอาจจะคอยช่วยเตือนเพื่อนให้ดูแลตัวเองบ้าง และเมื่อเพื่อนสามารถทำใจได้ และหันกลับมาดูแลตัวเองได้แล้ว เราก็ควรเป็นแรงผลักดันให้เพื่อนใส่ใจและรักตัวเองมากยิ่งขึ้น บอกให้เขาเห็นคุณค่าตัวเอง เพื่อที่จะให้เพื่อนของเรานั้นเปิดรับแต่สิ่งดีๆ และได้เจอเรื่องราวดีๆในอนาคตของเขานั่นเองค่ะ